และนี่เกมเดิมนั่นแหละ ใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมทำการหลอม copper bar ได้ แล้วตอนนี้ผมทำการ craft อ่า iron axe น่าจะดีกว่า copper axe แล้ว อ่า craft มาแล้วก็หล่นด้วย โอเค ของเต็มมาตรงนี้ เอาอันเก่าไปใส่ปั๊บ โอ้โห ของเต็มมาก เต็มไปหมด และตอนนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะทำ อ่า ผมจะไป ไปโซนหิมะ แล้วลองเอาพวก pickaxe พวกขวานแบบเหล็กไปสู้ดู ไม่รู้จะสู้ได้ไหม โอ้ย โอ้โห ตีทีเดียวว่ะ นี่ตัวแรก มาดิ มาดิ มาแล้วไง เก่งอ่ะ ตายไปดิ ต้นไม้นี่ล่ะ โอ้ย ตีทีเดียวแตก สลาม สลามฟ้า ตีแตก ขุดได้ไหม ไม่ เฮ้ย ได้หิมะ โอเค บ้านสาขาสี่ต้องมาไหมเนี่ย ใกล้เกินไปเนาะ ไม่ต้องหรอก ได้หิมะมา ไม่รู้ไปทำอะไรได้ เอาไว้ก่อน ของโคตรฟูอะ กระบองเพชร ไม่เห็นมีเลยเลย โซนหิมะ ดูแบบว่างโล่ง โล่งเกินไป เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นหวัดพอดี หิมะ เก็บไว้ก่อน เผื่อไว้ทำน้ำคงน้ำแข็งไซดงไซเดอร์ได้ เผื่อ เผื่อ โหโหไป อื้อหือ ตียับอะครับน้องๆ อันนี้ตีไม่ได้ แต่นี้ตีได้ เต่า เต่านายจะเข้ามาในโซนหิมะไม่ได้นะ โอเค ช่างมัน น้ำแข็ง ใช้ pickaxe ขุดแล้วกัน เดี๋ยวนะ ต้นมะพร้าวนี่น่าสนใจ ขอเฉาะหน่อย ไม่เห็นได้เลยเลย เหมือนเดิม ก็แค่ต้นไม้ เดี๋ยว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 ตีน เต่าแล้วไง สู้ได้ฮะ สู้ได้แล้วกัน กระดองแตกไปเลย เอาอะไรทิ้งดิ อันนี้ขุดที่ไหนก็ได้ ทราย คราฟแล้วได้ ไม่เห็นขึ้นเลย ขึ้นมาแต่ว่าเราเก็บกระดองได้อย่างเดียว โอเค ขวานโหดว่ะ ทั้งขวานทั้ง pickaxe เลย ตัวนี้สู้ได้ไหม snowman โอ้โห ออกมาเป็นหิมะว่าแล้ว อะไรหิมะเต็มแล้ว บ้า อันนี้เอามา craft เป็นเชือกก่อนละกัน เกะกะพื้นที่ ปั๊บ หิมะจงมา เอาเด ยิ่งเล่นยิ่งเก่ง อันนี้ต้องพูดแล้วมั้งใช่ปะ เดี๋ยวอะไรดำดินอะ อะไรอยู่ในดินอะเห็นไหม ในหิมะ โอ้ย อันนี้เคาะไม่ได้ เฮ้ย นี่แร่ใหม่ แร่ใหม่น่าสนใจ ไม้เก็บเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแร่ใหม่ ได้แร่ใหม่แล้ว มันชื่อว่าอะไร silver ว่ะ แร่ silver มาแล้ว เมื่อกี้มันคืออันไหนอะเราไม่ได้ดูเลย เราขุดขึ้นมาใช่ปะ อ๋อ ขุดมามีแต่หิมะ ถ้าเรามีขวดแล้วเราสามารถตักน้ำร้อนได้ไหม ไม่รู้อะ สลามเต็มเลยวะ ไอตัวนี้น่ากลัว ไอตัวที่มันดำดินอะ นี่คือตัวอะไรอะมาเดมาเดมาเด มาเดมาเดชิบหาย ตัวอะไรอะ ดูดิมันตามยักษ์เลย เฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว สู้ยังไงดีกว่า บ้านอยู่ไหน ขอกลับบ้านหน่อยครับ ล็อกหลบไปดิ ล็อกหลบไป ไม่รู้ว่า ประตูรั้วมันกันได้หรือเปล่า เรามาค่อนข้างไกลไหมโอ้ย จะตายไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีการคำว่าพลรัศมงรัศมีเลย สับตีนแตกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวขอตีหน่อย ตีหน่อย ฮึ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  ฮึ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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยว อ่อนไอ้หนุ่มอ่อนอ่อนอ่อนตาย ไหน มาผัวหน่อย มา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 ตาย กินเนื้อหน่อยนะ โอเคได้ของเล่นใหม่ สามารถทำธนูได้ โอ้ยทำดาบเทพได้ เอ้ย หอกเทพ มัน มัน มันหอกปะมันเขียนว่าครับนี่ ครับที่แปลว่าถ้วย คนละครับกัน ตัวนี้ก็น่าสนใจ แต่เอาไว้ก่อน ขอกลับบ้านก่อนได้ไหม บ้านอยู่ไหนดีกว่า ขอไป บ้านสาขาสาม เฮ้ย นี่ไงบ้านสาขาสามอะ โอเค ตีนเพียบเลย โอ้ย แม่งไอ้ตรงไหนก็มีแต่ตีน ถามจริง ถือธนูกันให้ควักเลยอะ โอ้โห เห็นกันทั้งเมืองแล้วเฮ้ย บ้านคอยยุดใส่แถวๆนี้แหละ ขอเข้าบ้านหน่อย อย่าบุกมาบุกอย่ามาบุกบ้านนะ เอาปิดประตู โอเค ขอแอบในบ้าน อ่า ปลอดภัย มา มาดูซิเรา craft อะไรได้บ้าง อ่า silver bar ได้หนึ่งก้อน ปั๊บ ปลดล็อกขวาน silver pickaxe silver แล้วก็ที่คาดหัวเป็นเกราะแบบ silver อ่ะ ดูซิมีของอะไรปลดล็อกใหม่ไหม มีกระดองเต่า สามารถทำเป็นโล่ได้ แค่นี้ แล้วไอ้ที่ไอ้หนอนที่เราไปสู้มามันได้อะไรมาเนี่ย worm ทรายทรายทรายหนอน เป็น part คงต้องไปทำอะไรสักอย่างเนาะ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ